สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาลองปรับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นแนวตั้งกันค่ะ พอดีว่าคนที่บ้านนะคะจะไลฟ์ขายพวกหุ่นยนต์เซนไตของเล่นมาสไตเลอร์แล้วมีความตั้งใจจะให้ดูจอแนวตั้งชัดๆนะคะ ไปดูกันว่ามีทรัพยากรอะไรบ้าง ตามตัวอย่างนี้นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์มีการ์ดจอ ที่ออกจอได้ สาม จอนะคะ เป็นตัว หนึ่ง ก็คือ ดี วี ไอ สอง เอช ดี เอ็ม ไอ และ สาม DisplayPort นะคะ เวลาต่อจอนะคะ ต่อออกมาแล้วภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จอ หนึ่ง จอ สอง แล้วก็จอ สาม
ในกรณีเราจะต่อออกหลายจอ เราต้องเช็คเครื่องเราก่อนว่าเครื่องเรามีการ์ดจอแบบไหน ถ้าเป็นการ์ดจอ onboard ก็ต่อได้เต็มที่แค่ สอง ตัว ถึง สาม ตัวก็ก็แล้วแต่การ์ดจอ onboard รุ่นนั้น เมนบอร์ดรุ่นนั้น ส่วนในกรณีเราเสียบการ์ดจอแยก ก็เราก็ต้องดูด้านหลังของการ์ดจอว่ามีช่องต่อออกจอกี่ช่อง ถ้ามีถึง สาม ช่องก็สามารถต่อได้ สาม ตัว ถ้ามี สี่ ตัว สี่ ช่อง ก็ต่อได้ สี่ ตัว เครื่องนี้จากที่เช็คดูแล้ว มีทั้งหมด สาม ตัวคือมี ดี วี ไอ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ DisplayPort เพราะฉะนั้นเราสามารถต่อออกได้ถึง สาม จอ โจทย์ในข้อนี้ก็คือเราจะต่อออก สาม จอ แต่อีกจอหนึ่งเราจะต่อเป็นแนวตั้งนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ เราไปที่คลิกขวาที่จอจะเป็น Display Setting อันนี้จะเป็นของ Windows นะครับอ่าพอเราเสียบการ์ดจอทุกอย่างเสียบจอทุกอย่างเข้ากับเครื่องคอมแล้ว เวลาเราบูตขึ้นมาตัว Windows จะเจอทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ ตัวที่ หนึ่ง เห็นไหมฮะ ต่อไปตัวที่สองนะฮะมันก็จะขึ้นทางนี้ ตัวที่ สาม นะครับ ทีนี้ในตัวของ Windows นั้นไม่สามารถที่จะปรับให้จอหมุนได้นะครับ คือจะหมุนได้ก็คือต้องหมุนพร้อมกัน ไม่สามารถสั่งแยกจอให้จอไหนหมุนได้ แยกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ตัวของ driver ของการ์ดจอของเครื่องเรานั่นคือ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับเราก็ไปที่ Display Control นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีตรงคำว่า Display นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่านะฮะเห็นไหมครับจะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการปรับค่าความละเอียดของจอนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนมาที่คำว่า นี่ครับคำว่า Rotate Display นะครับ ทีนี้เราต้องการให้จอไหนเอียงหมุน เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะให้ตัวของจอ แอล จี ตัวนี้หมุนนะครับ เพราะว่าเราต้องการทำไลฟ์เป็นภาพแนวตั้งนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ หมุนกดปุ๊บนะครับ Apply นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วกดใช่นะครับ เพราะฉะนั้นจอฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นจอแนวตั้งแล้วนะครับ ก็ดูครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวตั้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ
ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ